สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเมนูที่มีชื่อว่า ต้มจืดหน่อไม้สดหมูสามชั้นนะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้สดนะคะ หั่นแช่น้ำเกลือไว้ เดี๋ยวจะไปต้มทิ้งหนึ่งน้ำนะคะ เพื่อลดความขื่นของเขานะคะ หมูสามชั้น แล้วก็กระเทียมสับรากผักชี แล้วก็ผักชีไว้โรยหน้านะคะ อันเนี้ยใครจะใช้เป็นซี่โครงหมูก็ได้นะคะ หรือกระดูกอ่อนแก้วก็ได้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปตั้งหม้อต้มน้ำทิ้งของหน่อไม้กันก่อนนะคะ ตั้งหม้อต้มเขาไว้แบบนี้นะคะ จนกว่าเขาจะเดือดนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ แล้วถ่ายน้ำทิ้งนะคะ เราทิ้งไว้ประมาณนี้นะคะ 15 นาทีแล้วเดี๋ยวเราไปล้างเปลี่ยนน้ำกันนะคะ อันนี้ใส่น้ำใหม่นะคะ ตั้งหม้อ เดี๋ยวจะใส่รากผักชีลงไปนะคะ รากผักชีอันน้อยนิด เคล็ดลับของเราวันนี้นะคะ เราจะบอกว่า ฟ้าไทยเนี่ยใช้อันเนี้ยใส่ลงไปหน่อย เพื่อที่จะให้น้ำปูซุปเราปรุงง่ายนี่ แต่มันเป็นก๋วยเตี๋ยว มันเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะ แต่ที่บ้านนะเอามาใส่เป็นน้ำต้มจืดอย่างเงี้ยอร่อย แล้วเราก็จะเติมซอสปรุงรสไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ผงปรุงรสมันจะเติมไม่เยอะอะค่ะ ไม่อย่างนั้นมันจะเติมเยอะเพราะมันเป็นน้ำเปล่า แล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปแค่นี้เอง จบเลย เดี๋ยวรอเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่หมูสามชั้นของเราลงไปค่ะ พอเริ่มปุดๆประมาณนี้ เราจะใส่หมูสามชั้นลงไปนะคะ กระเทียมอันนี้เดี๋ยวไว้เจียวโรยหน้านะ ไม่ได้ใส่เป็นน้ำซุปเลยนะ เราก็จะใส่หน่อไม้ที่ต้มไว้แล้วเมื่อกี้ ถ้าไม่ต้มเขาจะขื่นนะคะหน่อไม้อะแล้วเราก็จะตุ๋นเขาไว้แบบนี้สัก 20 นาที ให้หมูสามชั้นเขาอะมันนุ่ม ไม่เหนียวนะคะ ระหว่างนี้ถ้ามีฟอนให้ช้อนออกด้วยนะคะ เนี่ยเคี่ยวไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะได้หมูที่นุ่มๆ น้ำซุปใสๆแบบนี้เลยนะคะ รสชาติปรุงไม่ยากเนาะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันอีกทีนึงนะคะ ต้มจืดของเราได้ที่แล้วนะคะ เคล็ดลับความหอมนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเหยาะน้ำปลาลงไปนิดนึง ดึงความหอมของน้ำปลาขึ้นมา รับรองฟิน ทีนี้เราก็ตั้งกระทะเดี๋ยวเจียวกระเทียมแล้วเดี๋ยวเราก็โรยหน้าพร้อมผักของเรานะคะ เนี่ยเจียวอย่างเงี้ยค่ะ เจียวแบบเนี้ยใหม่ๆมันจะหอมนะ เราก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็จะโรยผักชี พร้อมด้วยพริกไทย
ฉันลืมตาขึ้นมาก็เห็นว่า
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มจืด หน่อไม้หมูสามชั้นของเรานะคะ หอมๆน่าทานแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ วิธีทำไม่ยากนะคะ น้ำใสแบบนี้นะคะ หน่อไม้ไม่ขื่นนะคะ น้ำซุปรสชาติหอมหวานนะคะเพื่อนๆ ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีค่ะ